ผู้ว่ากาญจนบุรีนำคณะทำงานฝ่ายติดตามและตรวจเยี่ยมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย นางพนิดา จันทวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต แปด กาญจนบุรี นายอนุทองดีประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี นางมัทนียามากสมบูรณ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดกาญจนบุรี คณะทำงานฝ่ายติดตามและตรวจเยี่ยมจุดตรวจ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จุดตรวจสี่แยกไฟแดงลาดหญ้า อำเภอเมืองกาญจนบุรี และจุดตรวจสามแยกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านใหม่ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมรับฟังข้อคิดเห็น ร่วมแจกหมวกนิรภัยให้กับประชาชน และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประกอบด้วย กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อยู่ประจำจุดหน่วยบริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ได้ให้บริการน้ำดื่มกาแฟ ขนมขบเคี้ยวไว้ให้บริการแก่ประชาชนที่เดินทางสัญจรผ่านไปมา ให้คำแนะนำในการเดินทางพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้คอยดูความเรียบร้อย อำนวยความสะดวกด้านการจราจร การป้องกันเหตุที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อทรัพย์สินของประชาชน ช่วยกันประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และตักเตือน ผู้ใช้รถใช้ถนนให้มีสติรักษาวินัยจราจรมีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนน เดินทางด้วยความปลอดภัยถึงที่หมายอย่างสวัสดิภาพ
ที่ สัญจรมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีมีความคับคั่งค่อนข้างเยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราได้บูรณาการความร่วมมือจากส่วนราชการทั้งทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าเป็นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแขวงการทางต่างๆรวมทั้งหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ร่วมกันอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งแรกๆอาจจะติดขัดบ้างนะครับเราก็แก้ปัญหา หน้างานไปนะครับจนตอนนี้ สภาพการจราจรเนี่ยสามารถเดินทางได้โดย ปลอดโปร่งนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับและ